คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิง เพื่อจะได้เห็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่มาจากทุกๆมุมโลก ก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เทคโนโลยีแห่งยานยนต์กับรถยนต์แห่งอนาคต วันนี้ผมเอเลเดอร์รับหน้าที่ดำเนินรายการครับผม วันนี้จะนำพาเพื่อนๆไปชมรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่น่าสนใจจากฝั่งอเมริกากันบ้างนะครับ ซึ่งรถคันนี้มาในนามว่า GMC Hummer EV Hummer คือรถที่ได้รับความนิยมที่อเมริกาในช่วงยุค 90 จนถึงปี 2000 ทั้งเซเลบดารานักแสดงต่างก็มี Hummer ไว้ครอบครอง รวมถึงภาพยนตร์ฮอลลีวูดที่มีรถ Hummer ออกไปแสดงบนจอนั้นมากกว่า 32 เรื่อง แต่ช่วงเวลาผ่านไปในปี 2010 เท่านั้นเอง Hummer ก็ประสบปัญหากับยอดขายถึงขั้นล้มละลาย และหายไปจากตลาดรถยนต์อเมริกา จนกระทั่งล่าสุดมีข่าวออกมาว่า Hummer จะกลับมาอีกครั้งในฐานะรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ซึ่งการกลับมาครั้งนี้คงหนีไม่พ้น General Motors หรือ GM โดยทางค่ายนั้นต้องรวบรวมการตลาดด้านกระบะไฟฟ้า และตามรอยคู่แข่งอย่าง Ford Tesla และสตาร์ทอัพหน้าใหม่อย่าง Rivian จนกระทั่งปี 2020 GMC ได้เปิดตัวรถกระบะพลังงานไฟฟ้า 1,000 แรงม้าที่สามารถวิ่งได้ไกลถึง 563 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง การดีไซน์ภายนอกของ GMC Hummer นั้นจะมาพร้อมการออกแบบที่ดูทันสมัย ตัวถังที่แข็งแกร่ง ดุดัน และเพิ่มฟังก์ชันการใช้งานต่างๆสำหรับคนที่ชอบท่องเที่ยว เช่นหลังคาแบบ T-Top ที่สามารถเปิดได้ออกมาถึง 4 ที่นั่ง กระจังด้านหน้าดูดุดันแข็งแกร่ง พร้อมด้วยหลอดไฟ LED พาดยาว เสริมด้วยลูกเล่นตัวอักษรคำว่า Hummer ส่วนภายในห้องโดยสารนั้นออกแบบได้อย่างดุดันไม่แพ้กัน เน้นเส้นสายรูปทรงสี่เหลี่ยม ความเร็วและสถานะต่างๆของรถนั้นจะแสดงอยู่บนหน้าจอดิจิตอลขนาด 12.3 นิ้ว ส่วนจอเครื่องเสียงนั้นเป็นแบบลอยตัวที่ติดตั้งอยู่ตรงคอนโซลกลางที่ให้มาขนาดใหญ่จุใจ 13.4 นิ้ว รองรับการแสดงผลจากกล้องมองภาพรอบคันถึง 18 ทิศทาง ส่วนในด้านของขุมพลังนั้นจะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าถึง 3 ตัวที่ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 1,000 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 15,590 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0-96 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลา 3 วินาทีเท่านั้น และตัวรถนั้นสามารถทำระยะทางได้ไกลถึง 563 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้งเท่านั้น ก็ถือได้ว่าตลาดกระบะไฟฟ้าของสหรัฐอเมริกานั้นกำลังดุเดือดกันเลยทีเดียวนะครับ นอกจาก GMC แล้วยังมีค่ายรถยักษ์ใหญ่อย่าง Tesla รวมถึง Ford ที่มีแผนจะเปิดตัวกระบะไฟฟ้าอีกด้วยเช่นกันนะครับ และถ้าหากรถกระบะพลังงานไฟฟ้าพวกนี้ได้รับความนิยมและตอบโจทย์การใช้งาน คาดว่าในอนาคตเราจะได้เห็นกระบะไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆ เข้าทยอยเปิดตัวเรื่อยๆนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเรื่องราวของ GMC Hummer รถกระบะพลังงานไฟฟ้าที่เราได้จับมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกัน หากเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลย หากคุณชื่นชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมเอเลเดอร์ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ